รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลาของรายการเพื่อชีวิตและสุขภาพเพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทยทุกคนค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับหงฐิตารีวงศ์สว่างพาณิชย์เช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะหงจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับการนวดอีกหนึ่งแบบค่ะที่เขาเรียกกันว่านวดหัตถศาสตร์บำบัดนะคะซึ่งการนวดแบบนี้ในปัจจุบันกำลังได้รับความนิยมอย่างมากเลยค่ะเพราะว่าคนในปัจจุบันพยายามหลีกเลี่ยงเคมีสังเคราะห์หรือว่าหันมาใช้ธรรมชาติบำบัดนั่นเองนะคะแต่การนวดแบบนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าต้องได้รับผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะคะที่จะสามารถนวดได้ค่ะซึ่งต้องมีความรู้ทางด้านกายวิภาคศาสตร์สรีรวิทยาแล้วก็มีความรู้ในเรื่องของอาการของโรคนั้นๆจริงๆซึ่งวันนี้ค่ะหงได้รับเกียรติจากครูบีค่ะอาจารย์จาตุรนต์พัฒนาวงศ์หัวหน้าฝ่ายการสอนการนวดตะวันออกศูนย์พัฒนาการแพทย์แผนไทยและสปาสมาคมพัฒนาศิลปาชีพสวัสดีค่ะครูบี
สวัสดีครับ
ครูบีคะวันนี้หงจะมาพูดถึงอย่างที่บอกไปว่าการนวดหัตถศาสตร์บำบัดจริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินจริงๆแล้วคืออะไรคะ
จริงๆแล้วการนวดหัตถศาสตร์บำบัดนะครับเป็นการนวดแขนงหนึ่งที่แตกแขนงมาจากการนวดไทยของเราเนี่ยแหละครับผม
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วการนวดไทยเนี่ยมีประวัติมายาวนานและได้รับความนิยมมายาวนานตั้งแต่ในสมัยของยุคกรุงสุโขทัยนะครับผมแล้วก็เจริญรุ่งเรืองสุดในยุคของกรุงศรีอยุธยาเลยนะครับผมในสมัยของพระนารายณ์มหาราชนะครับก็มีการบันทึกเกี่ยวกับราชทูตลาลูแบร์ซึ่งเป็นราชทูตฝรั่งเศสนะครับเขาบันทึกเกี่ยวกับประวัติการแพทย์แผนไทยว่าในกรุงในกรุงศรีอยุธยานั้นนะครับถ้ามีใครป่วยไข้เนี่ยก็จะให้ผู้ที่มีความชำนาญขึ้นไปใช้เท้าเหยียบนะครับและนอกเหนือจากนั้นก็จะมีในยุคของพระบรมไตรโลกนาถนะครับผมที่มีการแบ่งหมอนวดออกเป็นกรมหมอนวดซ้ายแล้วก็กรมหมอนวดขวานะครับผมซึ่งจะเทียบเท่าได้กับมีการศักดินานะครับผมก็คือมีข้าราชบริวารต่างๆนะครับผม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ มีซ้ายมีขวาด้วย <chuckles> ค่ะ
ใช่ครับผมนะ ก็มีความเจริญรุ่งเรืองสุดในยุคนั้นนะครับผมจนถึงปัจจุบันนี้แหละครับก็มีการพัฒนาศาสตร์การนวดต่างๆจนก้าวเข้าสู่
อืม
เอ่อ ในส่วนของการนวดหัตถศาสตร์บำบัดเพื่อให้ทันต่อยุคสมัยมากขึ้น ซึ่งหัตถศาสตร์บำบัดเนี่ยจะหลักๆแล้วก็จะเป็นในส่วนของการนวดเพื่อบำบัดแล้วก็ฟื้นฟูอาการต่างๆนะครับผมโดยใช้การกดจุดสะท้อนตามจุดต่างๆนะครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะคือจริงๆแล้วมาจากการนวดไทยเนี่ยแหละที่มาตั้งนานแล้วแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ
ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะก็เลยเกิดมาเป็นหัตถศาสตร์บำบัด
ใช่ครับถูกต้องแล้วครับ
คือการบำบัดอาการต่างๆโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ๋ออย่างนี้มีหลักการยังไงบ้างคะอยากรู้ว่า
อ่า หลักการของการนวดหัตถศาสตร์บำบัดเนี่ยจะ จะต้องศึกษาในเรื่องเกี่ยวกับพวกแนวเส้นต่างๆในการนวดนะครับ เพื่อในการบำบัดรักษา
อืมค่ะ
แล้วก็ต้องมีการซักประวัติตรวจร่างกายวินิจฉัยโรคเป็นอันดับแรกก่อน เพื่อในการแยกคัดกรองโรคว่าตัวของคนที่เป็นมารับบริการหรือคนไข้เนี่ยจะต้องรักษาด้วยโรคแบบไหน
ค่ะ
หรือต้องรักษาด้วยการแบบไหนนะครับอืม
อืมค่ะถามถึงวัตถุประสงค์หลักๆของการนวดแบบหัตถศาสตร์บำบัดหน่อยค่ะว่าจริงๆแล้วคืออะไรคะ
วัตถุประสงค์ของการนวดหัตถศาสตร์บำบัดเนี่ยจะมีด้วยกัน สี่ ประเด็นด้วยกันนะครับผม
ค่ะ
ตั้งแต่การส่งเสริมสุขภาพนะครับผม การป้องกันโรคนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การฟื้นฟูสมรรถภาพ แล้วก็การบำบัด
อ๋อคือมีหลาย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 ขั้นตอนด้วย
ครับ ใช่ครับผม
ค่ะอย่างนี้อยากรู้ถึงกลุ่มไหนที่เหมาะสำหรับการนวดแบบหัตถศาสตร์บำบัดคะ
กลุ่มคนที่จะเหมาะกับการนวดแบบหัตถศาสตร์บำบัดนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มคนที่มีอาการปวดเรื้อรังมาอย่างยาวนานนะครับผม หรือว่า
อืม
ปวดจนรบกวนการทำงานในชีวิตประจำวันนะครับผม
ค่ะ
หรือจะเป็นบุคคลที่ต้องการที่จะป้องกันโรคไม่ให้โรคเนี่ยเกิดการรุนแรงมากขึ้น
ป้องกันได้ด้วยใช่ไหมคะโอ
ใช่ครับผม อา ห้รือบางคนก็จะเป็นการแบบว่าเพื่อในส่วนของส่งเสริมสุขภาพก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
อ๋อคือได้หมดเลยตั้งแต่อ่ะไม่เป็นโรคจนถึงเป็นโรคที่หนักๆอืมอย่างนี้อยากรู้ขั้นตอนหน่อยค่ะว่าต้องเริ่มยังไงจนไปถึงตอนสุดท้ายทำยังไงบ้างคะ
ได้หมดเลยครับ ใช่ครับผมอืม อ่า ขั้นตอนของการนวดหัตถศาสตร์บำบัดเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนของการซักประวัติตรวจร่างกายก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นการวินิจฉัยโรคอย่างที่ครูบีได้บอกไปแต่ตอนแรกแล้วนะครับ
ค่ะ
จากนั้นพอวินิจฉัยตรวจร่างกายเสร็จแล้วเนี่ย อ่า ตัวของ Therapist หรือหมอนวดเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการของการนวด แล้วก็การใช้เทคนิคต่างๆในการนวดเพื่อในการบำบัดรักษา
อืม ก็คือเป็นความเชี่ยวชาญของแต่ละด้านว่าอ่ะโรคไหนเป็นยังไงใช่ไหมคะอืม
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องแล้วพอนวดรักษาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีการให้คำแนะนำตามกลุ่มอาการว่าแต่ละอาการเนี่ยคนไข้หรือผู้มาใช้บริการเนี่ยหลังจากนวดเสร็จไปแล้วเนี่ยครับจะต้องดูแลตัวเองอย่างไร
อืม
และจากนั้นถ้าเกิดอาการยังไม่ดีขึ้นตัวของ
ค่ะ
Therapist หรือหมอก็จะมีการนัดการบำบัดครั้งต่อไป
อืมอย่างนี้อยากรู้ว่าความแตกต่างในการแบบว่าแต่ละโรคอย่างเงี้ยค่ะมีการใช้หัตถศาสตร์บำบัดแตกต่างกันมากแค่ไหนคะ
ครับ สำหรับการนวดหัตถศาสตร์บำบัดที่มีความแตกต่างกันแต่ในแต่ละโรคนะครับ หลังจากที่ตัวของหมอนวดหรือ Therapist เนี่ยซักประวัติเรียบร้อยแล้วนะครับผมเขาก็จะวินิจฉัยอาการในการนวด อย่างเช่นกลุ่มอาการที่เป็นกลุ่มอาการของคอบ่าไหล่ก็จะนิยมนวดในการใช้ท่านั่ง แล้วก็ดูเรื่องเกี่ยวกับแนวเส้นที่เราใช้ในการนวด แล้วก็จุดต่างๆที่จะเป็นจุดสะท้อนหรือจุดที่ต้องการส่งเลือดไปเลี้ยงตามจุดต่างๆเนี่ยครับผม
อ๋อ
แล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มอาการของพวกหลังก็จะนวดในท่าของท่านอนนะครับผม
อ๋อ ค่ะ
หรือกลุ่มอาการขาก็จะนวดในท่านอน
อืม
ซึ่งจะอิงกับพวกแนวเส้นนวดไทย
ค่ะ
ก่อนแล้ว เพื่อเป็นการกดนวดตามจุดสะท้อจุดสะท้อนต่างๆ และเพิ่มการไหลเวียนของเลือด
อืม
และก็ระบบประสาทไปเลี้ยงตามจุดต่างๆของร่างกายครับ
ค่ะ อย่างนี้ถามนิดนึงอย่างหนูแบบปวดหัวบ่อยหรือว่าเป็นโรคเครียดบ่อยอะไรเงี้ยค่ะอย่างนี้จะต้องนวดยังไงคะ
ครับ ครับ จริงๆ แล้วถ้าเป็นในส่วนของพวกกลุ่มอาการของปวดศีรษะหรือไมเกรนเนี่ยก็สามารถนวดตรงส่วนของคอบ่าไหล่ได้เลยนะครับผมในส่วนของกล้ามเนื้ออา
อ๋อก็คือส่วนเดียวกัน
ใช่ครับ ส่วนของกล้ามเนื้อคอ กล้ามเนื้อบ่า แล้วก็บริเวณส่วนของท้ายทอยแล้วก็ศีรษะ อาการก็จะดีขึ้นครับ
อืม ค่ะ ต้องใช้เวลานวดนานไหมคะ
จริงๆในส่วนของระยะเวลาในการนวดเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าตัวของคนไข้หรือคนมารับบริการนะครับเป็นอาการหนักมากน้อยแค่ไหน ถ้าเป็นอาการที่ยังไม่หนักมากเนี่ยก็จะเป็นการนวดเพื่อการป้องกันและอันนี้ก็จะใช้เวลาเวลาประมาณสักบางคนก็หนึ่งครั้งก็ดีเลย
อืม
บางคนก็สองครั้งก็ดีเลย แต่ถ้าเป็นกลุ่มแบบนานๆอย่างเช่นโรคหัวไหล่ติดอย่างเงี้ยครับอาจจะต้องรักษานานขึ้นอาจจะประมาณสัก เจ็ดแปด ครั้งจะดีขึ้นอย่างเงี้ยครับขึ้นอยู่กับระยะเวลาของอาการของตัวของผู้มารับบริการหรือคนไข้ว่าเป็นมานานน้อยแค่ไหนครับ
อื ม ก็คือเราก็ดูตามอาการที่พัฒนาขึ้นด้วยอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมอืม
อ๋อค่ะ แล้วอย่างงี้อยากถามถึงตัวผู้นวดหน่อยว่าโอ้โฮอย่างงี้ต้องมีความรู้มากๆเลย ต้องมีความรู้ด้านไหนเป็นพิเศษไหมคะ
สำหรับตัวของ Therapist หรือตัวของหมอนวดนะครับก็ต้องเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับกายวิภาคศาสตร์นะครับแล้วก็หลักสรีรวิทยาของมนุษย์นะครับผมและที่สำคัญคือต้องเรียนรู้ถึงกลไกของร่างกายมนุษย์ด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
เรียนรู้ถึงเรื่องด้านเกี่ยวกับศาสตร์การแพทย์แผนไทยไม่ว่าจะเป็นการนวดตามแนวเส้นนะครับการวางองศามือต่างๆท่าทางต่างๆนะครับหรือรวมถึงการกำหนดน้ำหนักมือต่างๆเนี่ยครับผมและที่สำคัญเป็นสำคัญมากสุดก็คือเรื่องเกี่ยวกับการซักประวัติตรวจร่างกายแล้วก็การให้คำแนะนำหลังการนวด
อ๋อ อันนี้ดูเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมอันนี้สำคัญมากสำหรับการนวดหัตถศาสตร์บำบัดครับ
อืมค่ะอย่างงี้อยากถามถึงประโยชน์จริงๆหน่อยอย่างคนบางคนมาเพื่อรักษาโรคแต่ว่าถ้าคนที่ไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมานวดหัตถศาสตร์บำบัดได้ไหมคะ
ก็จริงๆสามารถนวดได้ครับผมหรือจะเป็นแบบเลือกแบบนวดไทยอย่างเดียวก็ได้นะครับซึ่งหัตถศาสตร์บำบัดเนี่ยประโยชน์ของการนวดหัตถศาสตร์บำบัดก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพอย่างที่ครูบีบอกไปนะครับเป็นการฟื้นฟูนะครับผมบำบัดนะครับผมอย่างที่บอกไปตั้งแต่ข้างต้นอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าถึงต่อให้คนที่ไม่เป็นโรคก็สามารถนวดได้เหมือนกันนะครับหรืออาจจะเป็นแล้วอาจจะเป็นแค่การเล็กๆน้อยๆก็สามารถมาเลือกการนวดหัตถศาสตร์บำบัดได้เช่นเดียวกันครับผม
ค่ะ อืม ค่ะอย่างงี้อยากรู้นิดหนึ่งว่าการนวดไทยปกติเราก็จะเห็นอยู่ในในสังคมในปัจจุบันที่คนไปนวดปกติแตกต่างจากการนวดแบบหัตถศาสตร์บำบัดไหมคะ
ครับ แตกต่างครับผมการนวดหัตถศาสตร์บำบัดจะเป็นการนวดที่เสริมพวกเทคนิคเข้าไปซึ่งจะไม่ใช่การนวดแค่ผ่อนคลายแล้วก็จะเน้นในจุดที่มีปัญหานะครับผมแต่ว่าเจ้าก็ก็จะคำนึงในหลักของแนวเส้นตามหลักของการนวดไทยแล้วก็คำนึงถึงหลักของกายวิภาคศาสตร์แล้วก็สรีรวิทยาของมนุษย์ซึ่งจะมีความปลอดภัยมากกว่าแล้วก็ต้องใช้ผู้ที่มีความชำนาญในการนวดสูงกว่าด้วยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ อืมก็คือความเชี่ยวชาญหลักๆเลยแล้วก็แนวเส้นต่างๆอย่างที่บอกไปใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับผม
อืมครูบีคะอย่างงี้อยากรู้ว่าผู้ป่วยกลุ่มไหนคือเห็นว่าเป็นหนักก็มาได้ป้องกันก็ได้ไม่เป็นอะไรก็ได้
ครับ ครับ
อยากรู้ว่าแล้วกลุ่มไหนที่มีข้อยกเว้นไหมคะว่าแบบเฮ้ยนวดหัตถศาสตร์บำบัดไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับสำหรับการนวดหัตถบำบัดนะครับบุคคลที่หรือหรือกลุ่มคนที่ไม่ควรนวดนะครับคือควรหลีกเลี่ยงการนวดอย่างเช่นคนที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ ในส่วนของคนที่เป็นไข้สูงเกินกว่า
ค่ะ
สามสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับผม
ค่ะ
หรือว่าคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับวัณโรคนะครับผม ที่เป็นโรคติดต่อร้ายแรงนะครับ
อืม
หรือว่าโรคติดต่อผิวหนังร้ายแรง
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่สมควรนวดเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวหมอนวดติดไปด้วยใช่ไหมคะ
อาใช่ครับ เดี๋ยวหมอนวดติดไปด้วยนะครับผม อา หรือว่าจะเป็นพวกเรื่องเกี่ยวกับพวกโรคงูสวัดนะครับผม
<laughs> ค่ะ
ไข้อีสุกอีใส
อืม
อย่างเงี้ยครับผมก็ควรหลีกเลี่ยงการนวดเหมือนกัน
ค่ะ
หรือแม้แต่กลุ่มคนที่เป็นกระดูกแตกหักนะครับ
อันนี้ก็ไม่ควร
ใช่ การนวดจะเป็นการส่งเสริมทำให้กระดูกเนี่ยแตกหักซ้ำมากขึ้นนะครับผม
แตกมากขึ้นอ๋อ
ก็ไม่แนะนำให้นวดเหมือนกันนะครับ หรือคนที่เป็นไส้ติ่งอักเสบ อา อันนี้ก็ไม่ควรนวดนะครับ
อืม
ควรรีบ รีบรักษาทันทีเลยนะครับผม อา หรือคนที่มีภาวะบวมอักเสบ
อ๋อ
อย่างเงี้ยครับหลายๆคน
บวมอักเสบอ๋อค่ะ
อาหลาย ๆ คนมักเข้าใจผิดว่าถ้าบวมอักเสบเนี่ยไปนวดจะต้องหาย
ต้องอืม
จริง ๆ แล้วไม่ใช่ ถ้า
ยิ่งบวมใช่ไหมคะ
ยิ่งบวม ขเออ ยิ่งบวมเข้าไปอีกครับผม ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกเนี่ยไม่สมควรที่จะนวด เออต้องรอให้หายอาการอักเสบก่อนถึงจะนวดได้
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับเป็นต้น
ค่ะ
หรือว่าบุคคลที่มีภาวะการแข็งตัวของเลือดที่ไม่ดีนะครับผม
ค่ะ
เช่น โรคภาวะการขัด ขาด ขาดการแข็งตัวของเลือดเนี่ย จะทำให้เกิดพวกรอยช้ำหรือรอยจ้ำได้ง่ายมากขึ้น เพราะหัตถศาสตร์จะค่อนข้างนวดเน้นหนักมากขึ้น อย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ อย่างนี้อยากรู้ว่าการนวดหัตถศาสตร์บำบัดอย่างที่บอกไปว่าเป็นการนวดรักษาโรคได้ด้วยบำบัดโรคได้ด้วย
อืม
แล้วถ้าสมมติว่าคนที่เป็นโรคอยู่มานวดหัตถศาสตร์บำบัดแล้วยังต้องพบแพทย์หรือว่าแบบรักษาอาการวิธีอื่นๆด้วยไหมคะหรือว่าสามารถทำหัตถศาสตร์บำบัดได้อย่างเดียวเลย
ครับ อ่า สำหรับการนวดหัตถศาสตร์บำบัดอย่างที่คุณหงถามอะนะครับผม
ค่ะ
ก็สำหรับ จริง ๆ แล้วการรักษาเนี่ยสามารถรักษาร่วมได้ หลายเคสที่เป็น
อืม
ก อ่า อย่างเช่น โรคอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยครับที่สามารถมานวดหัตถศาสตร์บำบัดได้
ค่ะ
แล้วก็สามารถรักษาควบคู่กับการรักษาด้วยการกินยาหรือทานยาแบบแพทย์ปัจจุบันได้ อาการก็จะเร
อืม
หายได้เร็วขึ้นแล้วก็ดีขึ้นด้วย อย่างเงี้ยครับผมเป็นต้น
ค่ะ
หรือแม้แต่อาการข้อเท้าแพลงนะครับ ถ้าไปหาหมอส่วนมากหมอก็จะให้แค่ เอ่อ ประคบหรือไม่ก็คือยาลดบวม
อืม
อา แต่พออาการอักเสบหายแล้วเนี่ย ก็สามารถนวดหัตถศาสตร์บำบัดได้ ซึ่งอาการก็จะหายเร็วยิ่งขึ้นเหมือนกันนะครับ
อืมค่ะแต่การนวดหัตถศาสตร์บำบัดก็คือเป็นการนวดอย่างเดียวหรือว่ามียาสมุนไพรมีอะไรเข้ามาร่วมด้วยคะ
อืม จริง ๆ หัตถศาสตร์บำบัดจะเป็นแค่การนวดอย่างเดียวนะครับผม แต่ว่าเราสามารถใช้องค์ความรู้ด้านการแพทย์แผนไทย
อ๋อ
อย่างเช่น ยาสมุนไพรเนี่ย สามารถเอามารักษาโรคได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะอืมอย่างนี้อยากรู้ถึงเอกลักษณ์ของการนวดเห็นบอกว่าการนวดหัตถศาสตร์บำบัดก็มีหลายแบบใช่ไหมคะอยากรู้ว่าเอกลักษณ์ของแต่ละแบบมันมันมีมีมีชัดเจนไหมคะ
ครับ อ่า ในส่วนของการนวด อ่า ในส่วนของด้านการรักษานะครับ แบบ เอ่อ ก็จะมีแบบอย่างที่มันแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละภูมิภาค
ค่ะ
เงี้ยครับ อย่างเช่นอา
อืม
อย่างเช่น การนวดแบบรักษาแบบจีนเอง เขาจะเป็นเรื่องเกี่ยว Reflexology ที่เป็นการนวดกดจุดสะท้อนฝ่าเท้า อย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
อา อย่างเช่น ถ้าเป็นการนวดไทยก็จะเป็นรูปแบบของการนวดหัตถศาสตร์บำบัดเพื่อรักษาโรค ถ้าเป็นฝั่งยุโรปเนี่ยเขาจะมีการนวดแบบ Swedish น้ำมันอย่างเงี้ยครับ
อืม
เพื่อเป็นการรักษาโรคของเขาเหมือนกัน
โอ้โฮถือว่ามีหลายแบบมากๆโอ้โฮ
ใช่ครับผม
โอ้โฮอย่างงี้อยากรู้ว่าการนวดแบบหัตถศาสตร์บำบัดอย่างงี้คนในปัจจุบันตอนนี้คือเขานิยมกันมากไหมคะแบบว่ามามากันเยอะไหมเอ่ย
ครับ ตอนนี้ปัจจุบันหัตถศาสตร์บำบัดเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับ อย่างตั้งแต่คุณหงเกริ่นมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่า
อืม
พอคนหันไปใช้ยาเคมี อย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็นยาคลายกล้ามเนื้อเองหรือยาแก้ปวดเองเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็จะเจอปัญหากลุ่มของพวกนี้ค่อนข้างเยอะ สารพิษตกค้างต่างๆ
อืม
แล้วก็รักษาไม่หายด้วย ก็เลยเริ่มกลับมามองในส่วนของการนวดหัตถศาสตร์บำบัดมากขึ้นที่ไม่ต้องพึ่งพวกสารเคมีใดๆอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
อาแล้วก็มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงกว่านะครับ
อืม ค่ะ
อืม
อยากรู้ว่าการนวดหัตถศาสตร์บำบัดต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นหรือเปล่าคะ หรือว่าเราสามารถทำเองได้ไหมเอ่ย
การนวดหัตถศาสตร์บำบัดจริงๆต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นครับผม เพราะว่าในบางจุดหรือบางเทคนิคในการนวดจะเป็นจุดที่อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้
อืม
ถ้าเกิดตัวของผู้นวดเนี่ยขาดความรู้หรือขาดประสบการณ์เนี่ยทำให้เกิดอันตรายต่อผู้มาใช้บริการหรือคนไข้ได้นะครับ
อ๋อ ก็คือไม่มีโรคแบบว่าง่ายๆแล้วเราสามารถนวดได้เองไม่มีเลยใช่ไหมคะ
เอ่ออันนี้ไม่แนะนำครับผม เพราะถ้าเกิดกดพลาดไปจุดใดจุดหนึ่ง หรือว่าขั้นตอนของการดูแลหรือการตรวจร่างกายที่มันผิดพลาดไปเนี่ยจะทำให้เกิดอาการของเขาเนี่ยเป็นหนักได้มากขึ้นอย่างเงี้ยครับ ได้เหมือนกันอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ อย่างนี้อยากรู้หลักการนิดนึงอย่างเช่นปวดหัวไมเกรนอย่างที่บอกไปว่าจะเป็นนวดคอบ่าไหล่อย่างเงี้ยค่ะแล้วมันมีมันแตกต่างจากการนวดไทยยังไงคะเห็นแบบว่าการนวดไทยปกติที่โฆษณาอยู่เขาก็จะบอกว่าอ่ะอันนี้คอบ่าไหล่นะปวดหัวไมเกรนก็รักษาได้หัตถศาสตร์บำบัดแตกต่างยังไงคะ
หัตถศาสตร์บำบัดจะเป็นการนวดที่เน้นจุดสะท้อนเฉพาะไปเลยนะครับสำหรับการรักษาอย่างเช่นจุดบริเวณของศีรษะในส่วนของท้ายทอยสามจุดจะเป็นการส่งเลือดไปเลี้ยงที่ศีรษะมากขึ้น
อย่างเช่นยังไงคะ ค่ะ
บริเวณท้ายทอยมุมแหลมๆของเราอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
ถ้าเป็นนวดไทยก็จะนวดแค่ส่วนของคอบ่าไหล่อย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ อ๋อ
เออนะ ก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการรักษาเนี่ยมันดีมากขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับผม
อื
แล้วก็เห็นผลได้เร็วกว่า
ม
อย่างเช่นนี่คือเคสของในส่วนของอ่าอาการไมเกรนนะครับแต่ถ้าเคสอื่นๆอย่างเช่นพวกเคสข้อเท้าแพลงเขาจะมีการกดจุดที่ในส่วนของบริเวณรอบๆข้อเท้าเพื่อเป็นการส่งเสริมประสิทธิภาพการทำงานของบริเวณข้อเท้าแล้วก็ลดอาการเจ็บปวดของในส่วนของการยืดของเส้นเอ็นที่มันมากเกินไปจากการอุบัติเหตุพวกเกี่ยวกับข้อเท้าแพลงเงี้ยเป็นต้นนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อื ม
หรือแม้แต่เคสกระทั่งที่พวกหัวไหล่ติดอันนี้จะเจอค่อนข้างเยอะหัวไหล่ติดเนี่ยมันก็เจอปัญหาในส่วนของการยก
ไหลไหลหลุดใช่ไหมคะไหลหลุดไหลติด <laughs> อ๋อ
อ่าไม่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 ถึงกับเป็นไหล่ไหล่ติดครับคือไม่สามารถยกแขนหรือกางแขนได้สุดลักษณะอาการหัวไหล่ติดจะเป็นอย่างนี้นะครับ
อืม แก้ได้ด้วยเหรอคะ
สามารถแก้ได้ครับผมพวกนี้จะเกิดจากพวกของเส้นเอ็นแล้วก็พังผืดมายึดเกาะนะครับทำให้ไม่สามารถทำงานได้ตามปกติก็จะใช้วิธีของการนวดซึ่งในนวดไทยเนี่ยการรักษาสมมุติว่าเราจะรักษาแต่บำบัดใช้ระยะเวลาแค่เพียงห้าครั้งแต่นวดไทยอาจจะต้องเป็นสิบครั้งหรือสิบห้าครั้งซึ่งอาจจะใช้ระยะเวลาที่นานกว่าด้วยเงี้ยครับ
อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อคือคล้ายๆกันแต่ว่าหัตถศาสตร์บำบัดตรงจุดกว่าแล้วก็อ่ะลงลึกกว่า
ใช่ครับผม ใช่ครับ
อืมอย่างนี้มาพูดถึงอาการที่คุณเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนน่าจะเป็นแบบว่าเป็นโรคต่างๆอย่างนี้อยากรู้ว่าแบบเฮ้ยความพิเศษของแบบแตกต่างยังไงอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นถ้าเป็นเกี่ยวกับหัวใจอย่างเงี้ยคือมันก็มีจุดที่แบบแก้ได้ใช่ไหมคะ
ครับ อ๋อถ้าเป็นอย่างนั้นคือค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับผมอาจจะจะเป็นอันตรายนิดหนึ่ง
อ๋อถ้าถ้าเป็นโรคหนักใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมแนะนำว่าไปรักษาปัจจุบันดีกว่าเช่นถ้าเป็นโรคหัวลิ้นหัวใจมันอาจจะอาจจะอาการนวดจะทำให้เขาเป็นอันตรายมากขึ้นกว่าด้วยซ้ำนะครับผม
อืม อ๋ออย่างงี้ก็คือมีข้อยกเว้นด้วยในบางอย่าง
ใช่ก็มีข้อควรระวังด้วยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแล้วถ้าสมมติส่วนท้องอย่างเงี้ยค่ะท้องผูกท้องเสียอย่างเงี้ยช่วยได้ไหมคะ
ได้ครับผมในส่วนของอาการท้องผูกกาการนวดก็จะเป็นการกระตุ้นเรื่องเกี่ยวกับระบบขับถ่าย
อืม ค่ะ
ซึ่งจะทำให้ขับถ่ายได้ดีมากขึ้นนะครับผม
อ๋อ เพราะบางคนอาจจะรู้สึกว่า โอ๊ย นวดจะมาช่วยให้แบบจากท้องผูกกลายเป็นถ่ายได้ได้ยังไง
อืม
มันช่วยได้ใช่ไหมคะ
ช่วยได้ครับ จะมีการนวดบริเวณท้อง อย่างเงี้ยครับผม หรือแม้แต่ท้องอืดท้องเฟ้อก็สามารถช่วยได้เหมือนกัน
อืม
อย่างเงี้ยครับอืม
อืมแล้วเรื่องเช่นการปวดข้อเข่าหรือว่าปวดขาแบบบางคนน้ำหนักตัวเยอะ
ครับ
แล้วแบบโอ้ลงขาแล้วปวดขานี้ช่วยไหมคะ
ได้เหมือนกันครับผมในส่วน ในส่วนของการนวดหัตถศาสตร์บำบัดมันจะมี
อืม
ห้า กลุ่มอาการหลัก ๆที่จะสามารถรักษาได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็บำบัดได้
เช่นอะไรบ้างคะ
อย่างเช่น กลุ่มอาการของข้อเท้า เท้า แล้วก็นิ้วเท้า อย่างเช่น พวกนิ้วเท้าซ้น ข้อเท้าแพลง อย่างเงี้ยครับ หรืออาการฝ่าเท้าตึง
อืม
อย่างเงี้ยนะ
โอ้บางตอนแรกไม่คิดนะคะว่าแบบข้อเท้าแพลงอย่างเงี้ยจะช่วยได้
อา ช่วยได้ช่วยได้ครับ นี่ก็คือกลุ่มอาการแรก
อ้อ
กลุ่มอาการที่ สอง จะเป็นกลุ่มอาการของขาหลังแล้วก็สะโพกนะครับ ก็อย่างเช่นพวกอ่ากลุ่มอาการของ
ขาหลังแล้วก็สะโพกค่ะ
เช่น เจ็บเสียวสะโพก บางทีเรารู้สึกว่าเรานั่งไขว่ห้างนาน
อืม
ๆ แล้วรู้สึกขัดที่ข้อสะโพกเนี่ย อันนี้ก็สามารถช่วยได้นะครับ หรือใส่ส้นสูงนาน
อ๋อ
ๆ แล้วปวดตรงข้อสะโพกก็ได้เหมือนกันนะครับหรือกลุ่มอาการของยอกหลัง
ค่ะ
เวลาเรา
ค่ะ
เอ่อ ยกของอย่างรวดเร็วแล้วรู้สึกอาการปวดแปล๊บ อย่างเงี้ยครับ นี่ก็คืออาการของยอกหลังก็สามารถแก้ได้เหมือนกันนะครับผม หรือแม้แต่กลุ่มอาการของข้อเข่าที่เป็นโรคเกี่ยวกับงอเข่าเหยียดเข่าไม่ได้
อืม
อย่างเงี้ยครับอย่างเช่น
ค่ะ
พวก เอ่อ คนที่สูงอายุแล้วน้ำหนักตัวเยอะอา
ค่ะ
เขาจะมีปัญหาเรื่องเข่า อันนี้ก็สามารถนวดได้เหมือนกันนะครับ กลุ่มอาการของข้อมือและก็นิ้วมือ
อืม
อย่างเช่น นิ้วมือล็อกนะครับ นิ้วมือซ้น หรือนิ้วมือชา อย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็สามารถนวดได้ หรือกลุ่มอาการของพวกหัวไหล่และข้อศอก อย่างเช่น พวกหัวไหล่ติดนะครับ
ค่ะ
สะบักจมต่าง ๆ เงี้ยครับ ก็สามารถด้วย นวดได้เหมือนกัน และกลุ่มอาการสุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มอาการของศีรษะและก็คอ
อืม
เช่น พวกไมเกรน ปวดศีรษะ คอตกหมอน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถนวดได้
อืมแล้วอย่างนี้ทั้งห้าอาการอย่างที่บอกไปแต่ละอาการใช้ระยะเวลาในการทำความถี่ในการทำแตกต่างกันไหมคะ
ครับ แตกต่างกันครับผม ก็หลัก ๆ อย่างที่ครูบีบอกไปตอนแรก คือต้องมีการซักประวัติ แล้วก็ประเมิน อ่าลักษณะของตัวของผู้มารับบริการหรือคนไข้เนี่ยว่า
อืม
เขาเป็นหนักมากน้อยแค่ไหน
อย่างเช่นอย่างเช่นแบบว่าข้อเข่าหัวไหล่ติดอย่างเงี้ยค่ะต้องแบบนานแค่ไหนอะคะ
อันนี้ อันนี้ต้องนานครับ ก็ขึ้นอยู่กับตัวของคนไข้ด้วย
อ๋ออย่างงี้หนูนึกว่าแบบไม่ไม่หนักไม่นาน
อาอันนี้ค่อน อันนี้ค่อนข้างนานครับใช่ครับผม
อันนี้หนักใช่ไหมคะ
เพราะว่าต้องขึ้นอยู่กับตัวของคนไข้ด้วย อย่างที่ครูบีบอกไปว่า พอเราซักประวัติตรวจร่างกายเสร็จ นวดเสร็จ ก็ต้องมีการให้คำแนะนำหลังการนวด ซึ่งหลาย ๆ เคสที่เจอมาก็จะเป็นเคสที่แบบว่าให้คำแนะนำไปแล้ว
อืม
แล้วคนไข้ไม่สามารถปฏิบัติตามได้อย่างเช่น
ไม่ทำดื้ออืม
อาไม่ทำ หรือบางคนอาจจะต้องรอระยะเวลานิดหนึ่ง อย่างเช่น ถ้าเป็นโรคงอเข่าเหยียดเข่าไม่ได้ในกลุ่มของคนที่สูงอายุแล้วน้ำ น้ำหนักตัวเยอะเนี่ยก็ต้องให้เขาเนี่ยควบคุมน้ำหนัก
ค่ะ
ซึ่งต้องระยะเวลาจะค่อนข้างนานนิดหนึ่งอาใช่ครับ
ยากใช่ไหมคะอดกินไม่ได้ <chuckles>
อา แล้วระบบเผาผลาญเขาก็ค่อนข้างช้าด้วย เขาก็จะนานมากขึ้น อย่างเงี้ยครับผม เป็นต้น หรือบางคน
อ๋อ
อย่างเช่น เคสหัวไหล่ติดเนี่ยจะเจอกับผู้หญิงเสียเยอะ
อ้อ
ซึ่งอา เนื่องจากว่าผู้หญิงอะสะพายกระเป๋าหนัก
ข้างเดียวอืม
อา ข้างเดียวก็ทำให้เกิดโรคหัวไหล่ติดได้นะครับผม ซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยพอเราบอกให้เขาหลีกเลี่ยง บางครั้งผู้หญิงยังติดอยู่เลย ติดใส่เครื่องสำอางนู่นนี่นั่น อะไรอย่างงี้ นึกออกไหมครับ
ติดใส่สร้อยใส่อะไรมันก็หนักขึ้นอืม
อานั่นแหละครับก็ยิ่งทำให้เกิดอาการเนี่ยหนักมากขึ้น ก็ต้องดูระยะเวลาด้วย ถ้าเกิด แต่สมมุติว่าถ้าเกิดเขาสามารถหลีกเลี่ยงพฤติกรรมและติดตามการรักษาอย่างต่อเนื่องเนี่ย ก็สามารถหายได้เร็วนะครับ
อื
ส่วนมากแล้วการนวดหัตถศาสตร์บำบัดก็จะให้นวดสัปดาห์ละ
ม
ห หนึ่งถึงสอง ครั้งโดยประมาณ
อ๋อไม่ไม่ไม่ต้องเยอะใช่ไหมคะ
ไม่ต้องเยอะครับผม ถ้านวดมากเกินไปก็ทำให้เกิดการอักเสบได้กับกล้ามเนื้อเออ
อ๋อเพราะว่ามันจะแบบไปกดจุดซ้ำๆจุดเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ครับ ถูกต้องแล้ว
อืมอย่างนี้อยากรู้ว่ามีข้อยกเว้นไหมคะสำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ยแบบติดไกลติดไกลติดแต่คือทุกคนคือทำได้หมดเลยเหรอคะหรือว่ายังไง
อ๋อ ถ้าในส่วนของกรณีนี้ ถ้าไม่มีภาวะเรื่องเกี่ยวกับข้อหลุดหลวม ถ้าเป็นกรณีหัวไหล่ติดนะครับก็สามารถ
ค่ะ
น นวดได้ หรือเป็นภาวะของเกี่ยวกับการใส่ข้อเทียม เดี๋ยวนี้เอ่อคน
อืม อ๋อใส่ข้อเทียมก็คือไม่ได้
เอ่อใช่ครับ ข้อเทียมจะใส่ไม่ได้เดี๋ยวนี้คนจะ
อืม
คนในยุคปัจจุบันจะเริ่ม พอเริ่มมีน้ำหนักตัวเยอะขึ้นเนี่ย ก็จะมีการเปลี่ยนข้อสะโพกเทียม
อ๋อ
อา นะครับ จะเจอเคสนี้ได้บ่อยในชาวต่างชาติ ช่วงชาวยุโรป เพราะเขาน้ำหนักตัวเยอะ พอน้ำหนักตัวเยอะแล้วจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับข้อสะโพกมีปัญหา
อืม ค่ะ
เขาต้องเปลี่ยนเป็นข้อสะโพกเทียม ซึ่งจะทำให้นวดไม่ได้
คือถ้าเปลี่ยน ไม่ได้เลยเพราะว่าเพราะอะไรคะ
ใช่ครับผม เพราะว่าการนวดจะทำให้เกิดการบาดเจ็บตรงส่วนบริเวณนั้นมากขึ้น แล้วก็การเคลื่อนไหวของร่างกายในส่วนการไขข้อสะโพกเทียมอะมันจะไม่ถนัดอยู่แล้ว
อืม
มันจะเกิดเป็นอันตรายต่อเรื่องเกี่ยวกับข้อแล้วก็กระดูกมากขึ้นด้วย
ถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนมานานแล้วเป็นเหมือนอวัยวะหนึ่งในร่างกายก็ไม่ได้อยู่ดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ได้ครับผมอืม
อ๋อคือถือว่ายังไงก็จะเป็นอันตรายใช่ไหมคะอยากรู้ว่ามีการนวดหัตถบำบัดเป็นการนวดอย่างเดียวที่ลงไปจุดต่างๆตามเส้นตามต่างๆหรือว่าเกี่ยวกับกระดูกด้วยคะ
ใช่ครับ จริง ๆ แล้วจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกเนี่ยแหละครับผม
อ๋อเกี่ยวกับกระดูกด้วยค่ะ
อืมใช่ครับ อย่างเช่น ตัว อย่างเคส เคสหัวไหล่ติดเนี่ยจะเป็นการยึดติดของข้อต่อบริเวณในส่วนของหัวไหล่นะครับ แต่ว่าถ้าทิ้งไว้นาน ๆ เนี่ยจะทำให้เกิด อ่า ภาวะของการเกิดไหล่หลุดได้ง่ายมากขึ้น ซึ่งจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อต่อของเรื่องกระดูกแล้วนะครับ หรือแม้แต่อาการของยอกหลังนะครับ
อ๋อ
ซึ่งถ้าทิ้งไว้นาน
ยอกหลัง
ๆ เนี่ยอืม ยอกหลัง อย่างเช่น ที่ครูบีบอกว่ายกของแล้วมีปัญหาปวดแปล๊บ
อ
อย่างเงี้ยครับ
ืม
ถ้าเกิดทิ้งไว้นาน ๆ เนี่ยจะมีบางคนที่มีภาวะของกล้ามเนื้อหลังแข็งเกร็ง แล้วตัวของกล้ามเนื้อนี่แหละจะไปดึงกระดูกทำให้เกิดโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทได้
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่รักษาตั้งแต่ตอนแรกโรคจะเป็นหนักมากขึ้นอย่างที่ครูบีบอกไป
อืม อ๋อก็คือจะยิ่งหนักไปเรื่อยๆแล้วยิ่งถ้ามาแล้วไม่ทำอีกก็
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ ถ้าไม่ทำหรือไม่ต่อเนื่องก็จะยิ่งหนักมากขึ้นกว่าเดิมครับ
ค่ะอย่างนี้อยากถามถึงการที่ต้องเตรียมตัวก่อนมาหาครูบีอย่างเงี้ยค่ะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างไหมคะ
จริง ๆ แล้วการนวดหัตถศาสตร์บำบัด จริง ๆ ไม่ต้องถึงกับขั้นเตรียมตัวอันใด ในด้านใดมากนะครับผม ก็แค่ผ่อนคลาย แล้วก็อาจจะหยุด ร เรื่องเกี่ยวกับการยา ทานยาแก้ปวด เงี้ยครับผมเออ
อ๋อต้องหยุดด้วยเพราะอะไรคะครูบี
อ่า ถ้าเกิดทานยาแก้ปวดเข้าไปเนี่ย ส่วนมากแล้วราย อาการของคนเนี่ยจะ ร ดีขึ้น แล้วก็จะไม่รู้ว่าจุดไหนที่ต้อง อ่าแก้
ต้องแก้
ต้องระมัดระวังใช่ครับผมเออ
อ๋อ
แล้วก็ในส่วนของ จริง ๆ แล้วก็จะมีโรคประจำตัวบางประเภทที่จะต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง
ค่ะ
เช่น โรคเกี่ยวกับเบาหวานนะครับ พวกนี้จะรับความรู้สึกได้ช้า
อืม
เพราะฉะนั้นต้องมีการซักประวัติก่อน
อ๋อ
เพื่อจะได้นวด เพราะการนวดหัตถศาสตร์ หัตถศาสตร์บำบัดจะเป็นการนวดที่เน้นน้ำหนักมากขึ้น อาจทำให้เขาเนี่ยเกิดแผลช้ำได้ง่ายมากขึ้น
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
หรือคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง ก็จะงดเว้นนวดของส่วนของคอบ่าไหล่ อา นะครับ โรคหัวใจก็ต้องหลีกเลี่ยงการนวดในท่านอนคว่ำนะครับ
อืม
หรือแม้แต่สตรีมีครรภ์เอง
ค่ะ
ก็ไม่แนะนำให้นวดหัตถศาสตร์บำบัดนะครับผม
ค่ะ
เพราะว่าจะทำให้เกิดการแท้งหรือคลอดก่อนกำหนดได้ เงี้ยครับอืม
อืมค่ะแล้วหลังจากที่เรามานวดหัตถศาสตร์บำบัดคือได้ผู้เชี่ยวชาญแล้ว
ครับ
มานวดให้เราเสร็จแล้วหลังจากนวดเสร็จมีข้อยกเว้นในการต้องทำอะไรไหมคะแบบว่าห้ามทำอะไรเลย
อ่า อันนี้จริง ๆ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงอิริยาบถของเขาเองนะครับผม
ค่ะ
อย่างเช่น ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงสะพายของหนักและเป็นหัวไหล่ติด ก็ต้องหลีกเลี่ยงการสะพายของหนัก
ค่ะ
เงี้ยครับผม
อ๋อ
อา หรือถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับขาและหลัง อาจจะต้องหลีกเลี่ยงการใส่ส้นสูง
ค่ะ
อา อย่างเงี้ยครับผม เป็นต้น ก็คือหลีกเลี่ยงตามกลุ่มอาการของเขาว่า เขาเป็นอะไร จากสาเหตุอะไร อย่างเงี้ย ก็ต้องหลีกเลี่ยงพฤติกรรมตรงส่วนนั้นไป เงี้ยครับ
แต่ว่าก็ถือว่าถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมเป็น
ครับ
มาหาหมอนวดแล้ว
ครับ
นวดแล้วดีขึ้นแล้วแต่ยังทำอีก
ครับ
ก็
ก็จะกลับไปเป็นอีกเหมือนเดิม
อื
ครับผม
มก็คือไม่ได้ช่วยให้แบบหายขาดแล้วถ้ายังทำพฤติกรรมนั้นซ้ำๆก็ยังคงเป็นอยู่
อาใช่ครับก็ยังคงเป็นอยู่ครับผมอืม
อืมอย่างนี้อยากรู้ถึงคลาสเห็นว่าครูบีมีแบบว่าสอนด้วยใช่ไหมคะอยากรู้ว่าผู้ที่จะมาเรียนหัตถศาสตร์บำบัดจะมีคอร์สสำหรับหัตถศาสตร์บำบัดเลยหรือว่าต้องเรียนแยกอย่างเห็นบอกว่ามีเรื่องของกระดูกด้วยแนวเส้นด้วยหรือว่าเรื่องของสรีระต่างๆด้วยอะคะ
ครับผม อ๋อ ครับ สำหรับหัตถศาสตร์บำบัดเนี่ย นักเรียนที่มาเรียนก็จะได้เรียนพื้นฐานจากการเรียนนวดไทยมาก่อนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งในส่วนนั้นน่ะก็จะมีในส่วนของการเรียนตั้งแต่กายวิภาคศาสตร์
อ๋อ
สรีรวิทยา แล้วก็แนวเส้นต่าง
อืม
ๆ ของการนวดไทย พอมาถึงหัตถศาสตร์บำบัดก็จะเจาะกลุ่มมากขึ้น คือลงในศาสตร์ของการลงข้อมูล ข้อมูลที่ลึกมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวเส้นในการกดรักษาโรค ท่าทางในการนวดต่าง ๆ รวมถึงเรื่องเกี่ยวกับหลักกายวิภาคศาสตร์ แล้วก็สรีรวิทยาที่เป็นในส่วนของหัตถศาสตร์มากขึ้นเหมือนกัน รวมถึงเรียนรู้ถึงการซักประวัติ และก็การให้คำแนะนำตามกลุ่มอาการด้วย เงี้ยครับ
อ๋อค่ะอย่างนี้ก็คือแสดงว่าต้องเรียนตั้งแต่เริ่มต้นเลยคือถ้าใครไม่เป็นนวดไทยมาก่อนก็มานวดหัตถศาสตร์บำบัดเลยไม่ได้
อืม ใช่ครับ อา ไม่ได้ครับผม
อ๋อก็คือต้องละเอียดและลงลึกพอสมควร
ใช่ครับผม
ถือว่าเป็นแบบ specialist เลยใช่ไหมคะเป็นคอร์ส advance ถ้าเรียกกันอย่างนั้น
ใช่ครับถูกต้อง ใช่ครับ ถูกต้องแล้วครับ
อืมแล้วระยะเวลาในการเรียนถ้าสมมติว่าแบบหงอย่างเงี้ยไม่เป็นเลยนวดไทยก็ไม่เป็นค่ะ
อืม ครับผม
หนูต้องเริ่มยังไงบ้างคะ
ถ้าเป็นในส่วนของหัตถศาสตร์บำบัดก็ใช้ อ่า ในส่วนของหัตถศาสตร์บำบัดก็ใช้เวลาเรียนประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ ส่วนนวดไทยก็ระยะเวลาเรียนประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ วันเหมือนกัน แต่ว่าในส่วน
อ๋อแต่ไม่นาน
แต่ไม่นานครับผม แต่ถ้าสมมุติ
อืม
ถ้านักเรียนเองเนี่ย หรือว่าคุณหงมาเรียนเองเนี่ย ก็สามารถเรียนได้ต่อเนื่องได้จนกว่าตัวเองจะเกิดความชำนาญ
ก็คืออย่างเช่นนวดไทยอย่างนี้มันจะประมาณกี่วันนะคะเจ็ดถึงสิบวัน
นะครับ นวดไทยประมาณเจ็ดถึงสิบ วันนะครับผม
แล้วก็ต้องต่อคอร์สไหนอีกไหมคะ
ก็สามารถเรียนหัตถศาสตร์บำบัดได้เลย
อ๋อเพราะว่านวดไทยก็คือจะบอกถึงสรีระกายวิภาคอะไรอยู่แล้ว
นะ ใช่ครับผม อืมหรือจะเรียนได้นานกว่านั้นก็สามารถเรียนได้เหมือนกันครับ
อ๋อโอ้โหได้ คือจะมีแบบ advance แล้วก็แบบขึ้นไปอีกไหมคะ
จริง ๆ แล้วถ้าเกิด อ่า นักเรียนสนใจเรียนก็จะมีในส่วนของหลายหลักสูตรด้วย ไม่ว่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับประคบสมุนไพร ก็สามารถเอามาใช้ในส่วนของหัตถศาสตร์บำบัดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับมาเพิ่มเติม
คือถือว่าเป็นการประยุกต์ได้ทั้งหมด
ใช่ครับผม เป็นการประยุกต์ได้ทั้งหมดครับ
อืมค่ะอย่างนี้อยากรู้ว่าส่วนใหญ่คนมาเรียนเพื่อเพื่อเพื่อไปเป็นครูหรือว่าไปรักษาคนอื่นหรือว่ารักษาตัวเองคะ
จริง ๆ แล้วในส่วนของนักเรียนที่มาเลือกเรียนหัตถศาสตร์บำบัดเนี่ย จะไปเรียนเพื่อบำบัดแล้วก็ดูแลคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวเอง หรือว่าในคนที่มาใช้บริการเอง
อื ม
เงี้ยครับผมอืม
ค่ะก็คือก็คือเรียนเพื่อไปเป็นอาชีพด้วยใช่ไหมคะอย่างนี้มีแบบว่าส่วนใหญ่เขาเรียนเรียนแล้วไปทำงานในไทยหรือว่าเรียนแล้วไปต่างประเทศคะ
ใช่ครับผม อ่ อ่า เรียนแล้วก็ทำงานหลายสถานที่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเมืองนอกเอง หรือในเมืองไทยเอง ก็จะเป็นในส่วนของโรงพยาบาลบ้าง หรือร้านนวด ร้านสปา อย่างเงี้ยครับผมเป็นต้น
ก็คือมีทั่วๆไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
แล้วอย่างนี้คือเขาจะเขียนบอกเลยเหรอคะว่าอันนี้เป็นหัตถศาสตร์บำบัดนะ หรือว่าเป็นการนวดเพื่อผ่อนคลายเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ
จริง ๆ แล้วเขาจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการนวดเพื่อบำบัด แล้วก็ส่งเสริมสุขภาพ อย่างเงี้ยครับผม เอ่อเพื่อให้เป็นอ่า
อ๋อ
เป็นหลักการที่ทำให้คนเนี่ยเข้าใจได้มากขึ้นว่า ในร้านนวดหรือร้านสปาเนี่ยมีการนวดแบบยังไงบ้าง อย่างเงี้ยครับผมอืม
อ๋อ แต่อย่างบางคนอาจจะไม่รู้เพราะว่าบางคนไปก็เห็นแต่ป้ายติดว่าเป็นการนวดแผนไทยอย่างนั้นก็อาจจะไม่มีนวดหัตถศาสตร์บำบัด
อืม ครับ
คือต้องต้องบอกเลยว่าเป็นการนวดหัตถศาสตร์บำบัดด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ถึงจะลงลึกมากขึ้น
ใช่ครับ
อื้อหือวันนี้ถือว่าได้ความรู้เยอะมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมคนไหนที่มีอาการป่วยอยู่ หรือว่าอยากจะป้องกันโรค อยากจะให้สุขภาพดีขึ้น การนวดแบบหัตถศาสตร์บำบัดถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกใช่ไหมคะที่สามารถรักษาได้ด้วยค่ะ
ครับผม
ยังไงวันนี้ขอบคุณครูบีมากๆเลยค่ะ
ครับ
ที่มาพูดคุยกันขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
และที่สำคัญต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำด้วยนะคะ ศูนย์พัฒนาการแพทย์แผนไทยและสปา สมาคมพัฒนาศิลปาชีพค่ะ สำหรับวันนี้หงและครูบีขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ